สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาดูข้าวนะครับ ว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ระยะที่ผมบอกว่าถ้าเรามีน้ำนะครับ เราก็สามารถฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ได้เลย ก็ข้าวในลักษณะที่พวกท่านเห็นนะครับ ก็คือบ้านผมเพิ่งจะเริ่มปลูกแล้วก็ได้ต้นข้าวอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะระวังมากที่สุดในข้าวมะลิระยะนี้ก็คือเพี้ยไฟนะครับ และก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับว่าข้าวลักษณะดังกล่าว ท่านยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ปล่อยทิ้งตามภาษามะลิตามภาษาข้าวปีนะครับ หญ้าจะมีหญ้าจะเยอะก็ปล่อยเขานะครับ เพราะว่ามะลิเนี่ยเป็นข้าวที่สูงนะครับ แล้วก็โตนะครับ โตแต่ใบลำต้นไม่ไปนะครับ พูดง่ายๆ ก็อย่างที่ผมบอกทุกท่านนะครับว่า ถ้าเราไปบ้าปุ๋ยใส่ปุ๋ย ท่านก็อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่พวกท่านใฝ่หาหรอกนะครับ มันอาจจะได้แต่โรคกับข้าวล้มในตอนจบ ซึ่งผลผลิตก็ไม่ได้ดีแถมเสียเงินค่าปุ๋ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้าวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเดือนกรกฎานะครับ ก็คือประมาณวันที่สิบกรกฎานะครับ เป็นการหว่านน้ำตมแช่สองชั่วโมงนะครับ ลักษณะดังกล่าว พวกท่านก็จะเห็นแต่ต้นนะครับ ไม่ค่อยเห็นเม็ดข้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูการหว่านแห้งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้คือลักษณะที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นอกจากหว่านข้าวแล้วก็รอแต่ฝน รอแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งกันนะครับ ไปครับ ก็มาต่อกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ข้าวมะลินะครับ หรือว่าข้าวนาปังก็ได้นะครับ ท่านดูลักษณะต้นที่อยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหมครับ ลำต้นของข้าวเนี่ยนะครับ คุณดูนะครับ นี่ที่ผมชี้ เห็นไหมครับ ต้นข้าวเพิ่งจะมีแค่นิดเดียวเองนะครับ แล้วท่านดูลักษณะใบมันนะครับ ใบมันจะเยอะกว่าต้น ท่านดูดีๆครับ นี่แหละครับคือต้นเหตุนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ข้าวมะลิล้มนะครับ แล้วก็ทำให้พวกท่านเนี่ยได้ผลผลิตน้อยนะครับ ก็จะมาบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า ข้าวมะลิที่ต้นขาวเนี่ยนะครับ เนี่ยที่พวกท่านเห็นต้นขาวๆเนี่ยมันเกิดจาก พันธุ์พันธุ์ข้าวนะครับหรือว่าเมล็ดข้าวนะครับ ก็ฝากบอกไว้นะครับไม่ได้เกิดจากอะไรที่รุนแรงมากมายนะครับ อย่าตกอกตกใจนะครับ ก็มาต่อนะครับลืมบอกความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายๆท่านถามนะครับ ข้าวหัวหัวงอกแบบนี้นะครับ อันนี้เกิดจากเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวหัวงอกแบบนี้เกิดจากเมล็ดพันธุ์ นะครับ และดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู ข้าวหัวงอกแบบนี้นะครับเกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ไม่แข็งแรง ไม่ได้เกิดจากยาเกิดจากดินหรือเกิดจากปุ๋ยแต่เกิดจากเมล็ดพันธุ์นะครับ และท่านดูข้างในดีๆนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่า มันจะเริ่มมี นะครับเพี้ยไฟ เห็นไหมครับตัวเล็กๆดำๆอยู่ข้างใน นี่แหละครับ ตัวอ่อนของเพี้ยไฟนะครับนี่ ก็เหมือนที่บอกว่า ข้าวปี รุ่นเล็กหรือว่าข้าวเล็กๆแบบนี้ ฉีดได้แค่ยาฆ่าหญ้ากับเพี้ยไฟนะครับ ส่วนอย่างอื่น ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่า อย่าไปซีเรียส คำว่าข้าวปีหรือข้าวมะลิ อย่ารีบ นะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกแปลงอีกรุ่นนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าตรงนี้น้ำท่วมนะครับฝนก็เลิกตกเห็นไหมครับเราก็มาหว่านซ่อมเห็นไหมครับแล้วเราก็ปั่น รถ รถมาปั่นนะครับเพราะว่าเขามีรถของตัวเองมีอะไรของตัวเอง ข้าวก็เห็นไหมครับขึ้นจากที่รอยซ่อมก็ขึ้นตามทันหมดนะครับแปลงนี้ก็ที่หว่านน้ำตมเห็นไหมครับก็ขึ้นตามทันอีแปลงที่เราหว่านแห้งไว้ นะครับ เห็นไหมครับลักษณะข้าวก็เนี่ย ตั้งแต่เริ่มทำมาเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ยข้าวก็ขึ้นมาเต็มอันเต็มแปลงนะครับก็มีทั้งข้าวมีทั้งหญ้าปะปนกันไปเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ข้าวปี ชื่อก็บอกอยู่นะครับ ว่าข้าวปีทำปีละครั้ง คุณจะไปใส่ปุ๋ย ใส่เชื้อรา ใส่แมลงใส่อะไรมากมายกันเพื่ออะไรครับ ในเมื่อ ข้าวมันก็โตตามแสงนะครับคุณก็ดูใบสิเห็นไหมครับ ต้นแทบจะไม่มีเลยมีแต่ใบที่คุณเห็นเห็นนี่ก็คือข้าวมะลิ ที่มีแต่ใบไม่มีต้น แล้วคุณเรียนรู้จากอะไรล่ะครับ คุณอยากจะให้ข้าวปีแตกกอ คุณเลยต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ หรือคุณอยากให้มะลิแตกกอ คุณเลยต้องใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่ยาบำรุงมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่จะทำให้มะลิแตกกอ คุณต้องหว่านตั้งแต่ต้นปี หว่านให้มันบางนะครับ บางก็คือไม่เกินไม่เกินสามถังนะครับ แล้วก็ไม่ต่ำกว่าสองถังครึ่งนะครับ ก็คือหว่านประมาณสองถังครึ่งเนี่ยสวยที่สุดนะครับสำหรับนาปี แล้วก็คุณเห็นไหมครับ เดี๋ยวข้าวมันก็จะแตกกอ งามเองสวยเองนะครับ เนี่ยแปลงเนี้ยยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ข้าวก็งามอย่างที่พวกท่านเห็นเนี่ย แล้ววิธีซ่อมก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับ หว่านซ่อมไปได้เลยนะครับ ก็คือตอนที่มีน้ำตอนแรกก็หว่านซ่อมเห็นไหมครับ ข้าวมันก็จะเริ่มขึ้น สุดท้ายมันก็ได้เกี่ยวตามทันหมดแล้วครับ บางทีไม่ต้องปั่นไม่ต้องอะไรด้วย ลักษณะใบที่ท่านเห็นขาวๆหรือว่าใบที่เป็นด่างๆ คือมันจะมีจุดขาว จุดเขียว จุดเหลือง จุดด่าง อันนี้ก็คุณรู้ไหมครับมันคืออะไร ก็คือเพี้ยไฟไงครับที่ผมบอก ก็ทำไมผมถึงบอกว่าให้ฉีดยาฆ่าหญ้ากับเพี้ยไฟ ดินแบบนี้ฉีดยาฆ่าหญ้ากับเพี้ยไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ น้ำเนิ้มก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมี ฝนจะตกไม่ตกก็ช่างมัน ขอให้ดินชื้นแบบนี้พอนะครับ จริงๆเราควรจะไปบำรุงดูแลกันช่วงสิงหากันยานู่นนะครับ ก็คือข้าวใกล้จะต้นกลม ไม่ใช่มาบำรุงตอนที่ข้าวมีแต่ใบแบบนี้ สุดท้ายแล้วก็หนอนเพี้ยแมลงกินหมด ข้าวแจ้ข้าวเน่าใบไหม้ใบเหี่ยวใบห่อใบขาว แล้วคุณจะไปโทษใคร ก็โทษตนเองแหละครับ บางคนนี่บ้าบอใส่ปุ๋ย ข้าวแบบเนี้ยยังจะใส่ปุ๋ย คุณก็คิดได้ คุณก็มองออกนี่ เนี่ยข้าวมันก็เดินกอเดินอะไรปกติของมันเนี่ย แน่นหมดละ ตอนแรกจากภาพที่ผมถ่ายให้ดูมันยังเป็นแค่ไอ้ต้นเล็กๆอยู่เลย เห็นไหมครับ เพียงแค่ไม่ถึงสิบกว่าวันข้าวปลาขนาดเนี้ย คุณจะเอาอะไรกันครับ อ่ะ ตอนเนี้ยผมให้พวกคุณอยู่เฉยๆ ฉีดแค่ยาฆ่าหญ้ากับเพี้ยไฟ คุณกระวนกระวายอยากจะใส่ปุ๋ย อยากจะใส่น้ำ อีตอนช่วงสิงหากันยา หรือว่าช่วงรับท้อง อยากให้ฉีดยาหนอนกอ ฉีดยาเพี้ย ฉีดปุ๋ย ใส่น้ำ เสือกบอกว่าข้าวงามทำอะไรไม่ได้ มีแต่ข้าวล้ม มีแต่ใบ ก็พวกคุณช่วงเนี้ยบำรุงไปทำไมล่ะครับ คุณก็ดูสิว่าหนอนกอที่ไหนมันจะมานะครับ ข้าวยังไม่มีต้นเลยนะครับ เห็นไหม ข้าวมีแต่ใบ คุณจะเอาอะไร และนี่คุณบอกไม่แตกกอ มันก็เริ่มแตกกอของมันนะครับ มันไล่ๆไปตามสเต็ปนะครับ มันมีอายุมีเวลาของมัน แต่คุณน่ะไปเร่งจนมันสูง หรือว่ายาวเกินเวลา จนมันไม่ใช่จะกลายเป็นมะลิแล้วครับ ผมอยากให้พวกคุณไปทำนาปางข้าวเตี้ยจังเลย พอเห็นขยะขยันใส่ปุ๋ยใส่ยากันจัง ที่ตอนมาให้ทำข้าวปีเป็นข้าวของคนขี้เกียจหรือข้าวปีละครั้ง ข้าวที่ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ได้ต้นทุนมหาศาล ได้กำไรมหาศาล แต่คุณกลับมองว่าต้องลงทุนอะไรเยอะแยะนะครับ ผมก็แค่ฝากบอกไว้ว่า ข้าวปีมันไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเยอะแยะเลย แล้วได้กำไรเยอะแยะ ถ้ามันปลูกได้ทั้งกระปี หรือว่าปีหนึ่งเนี่ยปลูกได้ทุกรอบ ไม่ต้องขึ้นชื่อว่าข้าวปีหรอกครับ ผมคงจะปลูกกันตลอดแหละครับ เพราะว่าน้ำก็ไม่ต้องหล่อ ใส่น้ำแค่ช่วงรับท้อง หว่านปุ๋ยแค่ช่วงรับท้อง ผลผลิตเกินคาด ข้าวปีเมล็ดหนึ่งต้องสามร้อยเมล็ดนะครับ คุณเมล็ดใหญ่ แต่คุณไม่สามารถทำให้มันเป็นแป้งได้หมดแค่นั้นเอง หรือว่าคุณไม่สามารถทำให้มะลิพวกนี้มีเมล็ดที่อวบอิ่มได้แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่มักจะเป็นแต่เมล็ดลีบ ก็ฝากไว้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป อยากจะมาเล่าบอกนะครับว่ามะลิอย่าใส่ใจมากนะครับ จงเฝ้าดูแนวทางมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แค่เรื่องหญ้ากับเรื่องเพี้ย เดี๋ยวมันโตเองครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ